สบายดีเด้อสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมืง้อนี้อีพี่ใหม่เนาะยังคอนเสิไปเบิง่งน้องน้องปลาละบาวมังย่างไปย่างออกเมื่อหน้าเนาะนี่เด้อเพราะว่าุ้งบ้านนี่ละบาวก็อัอจอหนาเนาะจอหนามน,น,นี่เลย รถจ้หน้าก็เป็นรถลู่รถไอ้ของตาบาวไอ้ของอีแม่นี่มาหอดแตยพี่น้องเลยโอ้อแปลนอมาเมืองเห็นยังเป็นป่าอยู่ก็แทนเลเออเป็นป่าโครงการโคกน้องนะาสักอนี่ดูดดโดว่าดูด เขาไปโจ้อ้องอีกแล้วเอขดแค่น้นกเคลนี่นี่บ่อกเราเออลืนี่ยกเคลนใช่นี่เออมอสมอยอ่เนาเข้มน้องป่าน้องหยันนี่เู๋ดีตัวนนี่มดีๆเะที่เป็นพมพอดีบ่น้องป่าจ้อเพิ่มอีกแต่ว่าเนาะจอเพิ่มอีกสอง อีกสองบ่อเป็นเป็นสามบ่อพี่น้องบ่อเดียงป่าบางบ่าน้อยมากสุดบวาน้อยมากสุดก่อนนี่จอบ่อเดียวบ่อตัวนั้นเออตัวนี้เข้าจอแหละนะบ่อมันจอบ่อหลเนาะตัวนั้น ตัวนี้บ่อที่สองโอ้ขากเว้ยแล้วมถ่ายจักมันถ่ายยังหมุไปเลยตัวนี้ก็ชิมาถ่ายถ่ายให้ดูเพื่อนบึงเนาะดูน่ขยด้ำใสเลยจุ่น้าใส่น้ำใสเลยโอ้คือตัวไหนตัวน้เป็นยาเข็นน้องมันกี่ยีนเนี่ยีน น้องทีรุกเพินอเอพ่นเจาะเออเพิ่นลงทุนให้เห็ดเนาะลงทุนให้เห็ดน้องปลาเดี่ยงน้องใบเดี่ยงปลานี่ยเดี๋ยวสิมาพามาเลาะเนาะโอ้ตัวนี้เดี่ยงปลาแต่บอลนี่ย่างเลยเนาะบอลนี่กระสีใส่น้ะได้ฝัน นี่ส nee, ามน้องพี่น้องเลยตัวนี้เดี่ยงปลาแต่ว่าห่าเบาตัวนี้เดี่ยงปลาได้เด้อพี่น้องเดี่ยงปลาสบายเดี่ยงลงนั่นพันปลายโตแล้วป่ะสองพันหรโอ้ตัวนี้เดี่ยงปลาแตเพราะว่าควัดเติงนลยพี่น้องควัดเติงเติบไปแต่ข้าเบาน้อยมาก ขนาดผุดเนี่ยนาบ่าวเพิ่นก็เอาปลาลงมาเดี่ยงเนาะเอาปลาสบายเนาะมาเดี่ยงเพราะว่าดุงเพิ่นให้เดี่ยงปลาสบายเนาะก็ได้มาถ่ายให้เบิ่งเนาะพี่น้องเพราะว่าเอฟซีก็อยากเห็นว่าโครงการขวดน้องมันไปห่อใช้เดี๋ยวนาะนี่แหละ นอนเผาวนี่ชูมือไว่นอนเผา,า,า,ยา,นอ,นผาอยู่นี่บ่ะโอ้อก็บานอนเทียงสินนอนเทียงไก่มันไก่ย่านเขาลักปาาาลกปา,อานอนนนีมมดีเมื่อนี่เมื่อนี้กับบ้านนี่มันจอหน,นอาเน,นาะ มันหาดูเพิ่นมาจอหนักายอยพี่น้องเลยมาตัวนี้มันเหมาะสมมะเนาะมันไก่เบิ่งไก่น้องเก่าแน่อันนี้กับน้องใหม่แน่กับกลางโดดก้าว่าจูบน้ำใส่เด็กก็สีเดียงปลาเด้อเด้เด็บออเออเราใส่เด้อเนาะเพราะว่าตอนตะกี้มันก็เดี๋ยให้ลงปลาสบายอีกน้องหนึ่งห้เดียงปลาสบายอีกน้องเออหนึ่งเออกับกับปลาเน้นแบบนี้เนาะอ๋อ ย่นแวปะปลาเครืงหม่นปเองมาปลาเครงอรหลาเคิตอนมูมี่ปลาเครงนียัเเออเดีอยเสิหาสอกซื้อหอปลาครงะไรตัวนี้ก็ความเดึกสเมตรความกว้างความกว้างเท่าไรสิบห้าคูนิตัวนี้เด้จะบ่คือกันวะันีแคบานน่อยหนึงแต่มัด เดียงไรปล่อยไเจัมือเลยน้าก็แต่าพุดแต่พุดจกแล้วเออจกแล้วเลยเสียมือไปสือปลามาใส่อ๋อมันก็กินเนี่ยดีอยู่กินดีวาอาหารว่าอาหารหรออาหารโบราออกมาสับยังอยู่บ้าตอขาดเนี่ยนี่เจ้าก็ข่ามาปลูกอ่ะ แม่นั่นนี่ปลูกแน่นี่เดี๋มันจังปลูกพืชพันธุ์ผสมประสานกันก็กวยน้เออเด็กกกวยก็เน่เี่บอไทยไปไทยเดยนกบผดยนกันปลูกเนาะโอ้พ่นที่ตดเพราะสุดก่อนคุดแต่น้องเดียวดูเพิ่นกระบอกให้คุดควัดอีกเนาะควัดน้องอีก ก็เลยเดี้ยงป่าเดี่งไม่ร้ายก็ใบคล้ายต้นนี้ต้องปลูกต้นทวดเดียนเนาะต้นทวเดียนนี้นี่พี่น้องเห็นไหมตัวนี้ต้นบักกุ้ยเหมาะสมแก่การเดี้ยงป่าโอ้คักอีดีนท่านก็เป็นหน้าเขา นี่เนาะดูนะกกมรมจ้อหนามอยู่นี่แหละจ้อแหลมมือนี่หรอจ้อแหลมมือเปิดไรเลยตี้เนาะมาท่านมีไผ่โอ้มาท่านมีไผ่ไผ่ท่านเขาจะว่ายังยังข้าไผ่เนาะต้องเลยต่อไผ่เข้ามาอีกพี่เนาะ ฝนตกเขาได้ต่ออะไรเขามาไอ้เบิงสามาเบิ่งมาสียอรบฝนแหนโมเขาหันเขนบดอต่อต่อไฟเข้ามาหันเห็นไหมพี่น้องอ้มาทยเบิ่งไอ้ดุง่นเบิ่งสถานที่เนาะบอดุทางสาดัดเพิ่นกบเบิ่งที่เพิ่อจะรับสนุนการเหตดน้องป่าเนี่ยแหละพี่น้องเอ้ดุรายรสม ตอนนั <c ười> ้นกันอายอายเหยน้องกันนพี่น้องเดี๋ยวบ่าวน้อยกับเสดเมื่อกี้เลยป้าเห็นเป็นเรื่องของผู้ใหญ่เป็นเห็ดน้องเห็ดยังถ่ายสถานที่หพี่น้องในเบิ่งเนาะบ่าวน้อยกับบุหงุบุหงุไรละเอียดที่สังพี่น้องเลยไปบ่าวน้อยกับสดเดินเดินทางกลับเลย ไปนนเปั็นกระสิได้เมื่อได้เป็นี้พี่น้องดุ้งกรสิได้เมื่อแล้วพี่น้องเรื่องประจุไนี่เพิ่นก็ขับรถมากเลยนะขับรถจอหนาดุ้งมามาจอให้ระบาวนี้มาแต่ไกลมาหน้อยกรสิรเมื่อเือกันก็อีเมย์ผูดีเมื่อผอมกันด้วยถ่ายอยู่นี่บ่เออ,เอ,อ,เอ,อ น้องดนสวัสดีพี่น้องนาะสวัสดีพี่น้องเนียสวัสดีเบิ้งดูกระบ่าวเนาะชื่อดนวัสดีเบิงอ้ิมเือปลาเลยเนี่ไอ้สิมเงือ้ไสวัสดีพี่น้องเบิงหวาสวัสดีกบว่าสวัสดีเฮ้ยโอ้ดนสกีด้วยสกีด้ยไอ้สกีด้วยไอ้ เอ้าถือนุ่มโอ้ฮ็ดอะไรก่อนเออถูกกันตฮ็ดอะไรก่อนเออขอบใจเลยขอบใจเลยดีขอบใจเลยโอ้ยยังหัวซาโนนเอาไปแบ่งกันเด้อไอมิจฉาข้อแรกเมื่อก็เด้อวันนี้แล้วเอาขอให้ประสบผลสําเร็จในการเฮ็ดน้องปลาห้ได้ค่ำเลยคลายเออเมื่อก็เด้อซานุจซอโนนไเมื่อกันเด้อ บายบายไว่ายดวยไปว่นี่นะข้ากับกับทางใหม่พี่น้องนี่สิไปถามฝั่งเซ้ขึ้นเขาถามฝั่งไปสู่ทางใหญ่ายเมื่อเมื่อตาม,ามทางใหญ่ไม่เด็กที่สิบสามเราต้องขี่โดนไปขามหนาก่อนเนาะนี่นะพี่น้อง,องกับกับเมื่อทางใหม่ก็ต้องมาขามบักขามเพื่อเนาะถามไปฟังนะ จน้่ทุกคนก็นต้องแล้เอาขามบักกันเนาะน้องเลยถามันก็นสั้นคักกับกระต่าย่าเออน้งอ่เ,าเนาโอ้ พ่อพ en, oh. <laughs> <laughs> <Wha> ่อเกิดจากข้ากัเอาขามขึ้นันโอ้แค่นจะแต่ดูงเราเสียดเนาะเบิ่อวันสุดกรนเมิ่งมากนี่ขามครัวเลยเนาะน้ำถ่วมนถวมเลยพี่น้องไอ้ัวจมห้องร้านข้างหลังไว้นี่ ขามาเอ้าเลือนก็จะแสบผมแสบเลยพี่น,อง,อ,อ,นองเ้ย้งเบิ่งเลือแแสบค,คนุค้นนาม,มันกำลังมากเนาะกำลัง,งขึ้นพาพ้นโต๊กลางว่านนี้น่ามาก็ขึ้น โอ้ไว oh, ีดีว่ะน่าสนเดี๋ยวพ,พี่น้องขันรถใหญ่ก็ต้องถามบักแม่นี่ถามบา <laughs> ักใหญ่รวมกันแล้วหัวสั่งนะพี่น้องนี่แหต่ทาที่เ้าสิขึ้นได้สิขึ้นได้เยอะวอลขัน ก็มาแบกันเนาะฝนตกพี่น้องเอ้ยฮาก็มาตกบางอย่างนี่แหละมาแบกอยู่ขางทางอกระถอมหน่อยครับขางทางพี่เ<ล>นาะขี่ดดชิ่งหอดบ้านนี่แหละขี่รถมาเข่าทางนะครับแต่ก็จะขามเมื่อบานเนาะทางเข่าก็เพื่อนคักพฝนตกแฉะโอ้เข่าเขาจะรบนู่นไหมเนาะ จะวจนดเปียนะ่ยนเนาะที่โด,ดตากฝนมาเก<ห>อีแม่เปียยเวัดฝนตกลำทางไปเอาเมือกันพี่น้องต้องมาขามขามเพื่ออีกเนาะเพื่อขามไปฟังบานคอยอีก,ออกวันนี้พี่น้องมาตามทางใญ่ก็ต้องมาขามเพื่อเมือบาดคลายว่าเป็นบานยูดอนนั่นแหละพี่น้อง รอบๆอบมีแต่แม่น้ำตรงเลยค่ะแม่น้ำไปใช่กันดิถนนกับมะขามเพื่อเบิ่งสภาพรถเท่า <c oughs> เปลี่ยนเบิร์ดมันลุยคักพี่น้องเลยลุยดีลรอรถขึ้นกันพี่น้องเอาหมดทันพูดเด็กจูงถึง Bạn hoàn thiện đây, hận ơi Đang đợt hận Đến thang nó hận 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 หมึ่งห้าหุ้นหางพี่น,อน,อน,น้องสั่งใช่ไหมบ้านน้อยกได้เสียเงินค่าเกื่อวกันชีแปดสิบบาทตัวาขามพังนั่นแล้วก็มาขามพังนี่พังละชีสิบบาทนะก็เป็นแปดสิบบาทเลยก็จะได้กับฝากพี่น้องกดไลค์เด้อคลิปนี้เนาะอย่าลืมกดไลค์กดคอมเมนต์มา,ลลาหลายๆเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกทีทุกคนที่ติดตามชมคลิปบ้านน้อยจนจบเนาะ อขอบคุณหลยายๆเ้อเจอกันคิปหนาเนาะไี่ต้องกดไลค์บายบายหาก fc ทุกคน,คน